สวัสดีค่ะ อยู่ในช่วงกิจกรรมประจำสัปดาห์โพนงามนะคะ ซึ่งเราจะนำเสนอกิจกรรมที่ทางอบต.โพนงามของเราได้ดำเนินการมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ เป็นกิจกรรมจากงานกองช่างค่ะ ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านป่าสน บ้านสันติสุข และบ้านคำอุดมนะคะ ว่าถนนชำรุดเสียหายค่ะ ดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามของเรานะคะ จึงได้มอบหมายให้กองช่างลงพื้นที่สำรวจ พร้อมปรับปรุงซ่อมแซมถนน โดยใช้ยางมะตอยสำเร็จรูป เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องทั้ง3หมู่บ้านค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ได้ซ่อมแซมแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะและกิจกรรมต่อไปจากงานกองช่างนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านป่าสนและบ้านโนนสูง ว่าระบบไฟฟ้าส่องสว่างชำรุดเสียหายนะคะ ไม่ติดบ้างกระพริบบ้างฝนเกาะบ้างค่ะ ดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงได้มอบหมายให้กองช่าง ลงพื้นที่สำรวจ พร้อมซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างให้กับพี่น้องทั้งสองหมู่บ้านค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ได้ซ่อมแซมแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ซึ่งเราจะนำเสนอกิจกรรมของงานกู้ชีพกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามค่ะ ค่ะสำหรับเคสแรกนะคะ งานกู้ชีพค่ะได้ออกรับผู้ป่วยบ้านหลักป้ายหมู่ 6 นะคะ มีอาการชักเกร็งค่ะ หมดสตินะคะ ทีมกู้ชีพของเราก็ได้นำส่งโรงพยาบาลค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งเคสนะคะ ก็ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการให้ออกรับผู้ป่วยบ้านหนองแสงเป็นชาย1รายนะคะ บ้านหนองแสงเป็นชาย1รายนะคะ เหยียบแก้วค่ะ มีบาดแผลที่บริเวณฝ่าเท้านะคะ จึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและได้นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะและสำหรับเคสต่อไปนะคะ ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการให้ออกรับผู้ป่วยอุบัติเหตุ บ้านหนองแสงนะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มเองค่ะ มีแผลถลอกตามร่างกายค่ะทีมกู้ชีพก็ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและได้นำส่งโรงพยาบาลค่ะ ค่ะและอีกเคสหนึ่งนะคะ ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการให้ออกรับผู้ป่วยบ้านนนหงนะคะ มีอาการเป็นไข้หนาวสั่นก็ได้นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับเคสสุดท้ายนะคะ ได้ออกรับผู้ป่วยบ้านป่าเตี้ยนะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนกันค่ะ มีผู้บาดเจ็บ1รายนะคะ มีอาการเจ็บที่ซี่โครงและบริเวณหัวไหล่นะคะ ทีมกู้ชีพของเรานะคะ ก็ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและได้นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมจากงานพัฒนาสังคมค่ะ ค่ะเราจะพามาชมการติดตามการสร้างบ้านของผู้สูงอายุผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลโพนงามนะคะ จะเป็นที่ไหนนั้นเรามาชมไปพร้อมกันค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งผลงานของท่านดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้มอบความช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลโพนงามค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านคำอุดมหมู่ 13 นะคะ ซึ่งเราจะมาติดตามความคืบหน้าการสร้างบ้านของคุณยายหมองโกศรีเนตรนะคะ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลโพนงามค่ะ คุณยายนะคะ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 72 หมู่ 13 บ้านคำอุดม ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณยายหมองโกศรีเนตรจัดอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ คุณยายอาศัยอยู่กับลูก2คน ซึ่งมีฐานะยากจน สภาพที่อยู่ทรุดโทรม ส่วนลูกๆคนอื่นๆของคุณยายก็แยกย้ายไปสร้างครอบครัวของตนเอง ในทุกๆวันคุณยายหมองโกศรีเนตรใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก เนื่องจากสภาพบ้านทรุดโทรมและห้องน้ำอยู่ห่างไกลจากตัวบ้าน เป็นระยะทางที่ไกลสำหรับผู้สูงอายุ จึงทำให้ร่างกายของคุณยายสุขภาพไม่ค่อยดี ทางอบต.โพนงามจึงได้มอบความช่วยเหลือ จัดสรรงบประมาณในโครงการสร้างบ้านและปรับปรุงที่อยู่อาศัย ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ยากไร้ให้กับคุณยายหมองโกศรีเนตร เพื่อให้คุณยายมีบ้านที่มั่นคงถาวร ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะนำไปสู่การสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคุณยายค่ะ ก็เริ่มดำเนินการมาได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ในตัวบ้านที่จะสร้างนี้นะคะ ประกอบด้วยห้องนอน พื้นที่ใช้สอยอื่นๆ ห้องน้ำในตัวคุณยายจะได้เข้าห้องน้ำได้ง่าย สะดวกต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ค่ะและก่อนจากกันนะคะ หากพี่น้องท่านใดที่กำลังรับชมข่าวสารหรือติดตามอยู่นะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube TikTok องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามค่ะ ค่ะและก่อนจากกันนะคะ ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง 3 ช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ